คันนี้เป็น All New D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ZP นะครับผมก็คือเป็นตัว top สุดเลยนะครับผมตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running เหมือนกันนะครับ ไฟตัดหมอกในตัวนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผมตรงกันชนหน้า ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับผมคันนี้ สวยๆเลยยางเป็นของโยโกฮาม่านะครับยางปี ยี่สิบสอง เลยนะยางยังใหม่อยู่นะดอกเต็มนะครับ เส้นยังอยู่ครบเลยล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กตรงรุ่นของตัวท็อปเลยนะครับผมเป็นตัวลาย หก ก้านนะครับ สีเงินนะครับ หล่อๆเลย นี่นะครับของเขาจะเป็น ZP นะครับผม มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์นะครับตรงรุ่นจากโรงงานนะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับ ตัวรถเอี่ยมมาก ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม จัดให้เลยนะครับ มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้านะครับ ตัวจอแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ หน้าจอเป็น navigator นะครับ พร้อมกล้องถอยในตัวนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นกับ ห้าสิบหก กิโลนะครับผม กุญแจเป็น keyless ด้วยนะครับ จัดราคาให้สุดเร้าใจเหมือนกันนะครับผมคันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกียร์ออโต้ตัว ZP นะครับ ย้ำว่าเป็น ZP แล้วนะครับผม ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ผ่อนเริ่มต้น หมื่นแปดร้อย กว่าบาทนะครับจัดสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะครับ พร้อมรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลยนะครับผม ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ชอบแบบไหนสนใจคันไหนนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ